รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่องสอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรค ห้าสาเหตุสามีภรรยาแตกแยก ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ มาดูประโยชน์ของแอปเปิ้ลไซเดอร์มีประโยชน์อย่างไรคุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมอ โรคระบาดในช่วงฤดูฝนโดยเฉพาะโรคไข้หวัดใหญ่คุณหมอพอใจมีเคล็ดลับเทคนิคมาฝากห้ามพลาดนะคะติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆอืมจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ช่วงรอบรู้สู้โรค
รอบรู้สู้โรควันนี้มาคุยเรื่องสาเหตุที่ สามีภรรยาเบื่อกันแล้วแตกแยก แล้วสายสุดก็ต้องแยกกันอยู่แล้วหย่ากัน สาเหตุที่ สามีภรรยาเบื่อกันแล้วแตกแยก แล้วสายสุดก็ ต้องแยกกันอยู่แล้วหย่ากันทั้งหมดด้วยกันห้าสาเหตุเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้ ทุกคนที่เป็นคู่ครองกันจะต้องทำตัวให้ดีเพื่อให้อยู่กันยั่งยืน ข้อที่หนึ่ง คุณผู้ชายก็ทำตัวเหมือนคุณเหมือนคุณพ่อของคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงก็ทำตัวเหมือนคุณแม่ของผู้ชาย คือบังคับให้ทำโน่นทำนี่อ้าวเธอทำไมไม่ทำความสะอาดบ้านตรงนี้ล่ะหน้าที่เธอไม่ใช่เหรอคุณผู้หญิงก็บอกคุณผู้ชายว่าอ้าวทำไมกลับบ้านดึกแล้ว วันเกิดวันแต่งงานก็ไม่เห็นจะ ทำเลยเหมือนเมื่อก่อนนี้จำได้หมดนี้จำอะไรไม่ได้หมดแหละขี้โมโหดุก็เหมือนคุณพ่อดุลูกสาวหรือคุณแม่ดุลูกชาย พูดไม่ดีใส่กันอันที่สอง จับผิดก่อนแต่งงานนี่ต่างคนต่างอยู่นะ มีโลกส่วนตัวนะโทรศัพท์ของใครของมันนะพอแต่งงานเนี่ยโอ้ เอาโทรศัพท์ชาร์จไว้เธอเปิดดูหมดเลยเริ่มหงุดหงิดไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเลยอ่ะ พื้นที่ส่วนตัวเขาไม่ว่าจะเป็น สมุดจด โทรศัพท์หรือเงินทองที่เขาเก็บใส่กระเป๋า เปิดดูทุกวันเลยอ่ะกระเป๋าสตางค์อ่ะโอ้อันนี้ไม่ได้ละโลกส่วนตัวเขามีจับผิดกันตลอดนี่ไม่ได้เลยนะ อันนี้เป็นข้อห้ามเลยนะอย่าจับผิดกันทั้งสองฝ่ายคือคนที่เป็นฝ่าย หนึ่งจะต้องซื่อสัตย์ จริงใจไม่ปิดบังอำพรางห้ามโกหกการโกหกนี่ตกนรกแล้วก็ พูดสองครั้งไม่เหมือนกัน โลกส่วนตัวของอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องให้เขามี ให้เขามีพื้นที่ อันที่สาม อย่าหงุดหงิดง่ายอย่าเป็นคนเจ้าอารมณ์ ไม่ใช่มีอะไรก็วีนใส่กันทะเลาะกันไปเลย บางทีเขาแค่แย่เล่นน่ะก็ให้เป็นเรื่องขำๆไปบ้าง เขาบอกว่าหลับตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่งบ้างอย่าจริงจังกับชีวิตมากไปอันนี้ข้อที่สาม ข้อที่สี่ก็คือ ไม่ต้องเลยนะติดตามเขาไปทุกที่เหมือนกับนักสืบเป็นเงาตามตัวนี่ไม่ได้เลยนะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยเขาอยากจะไปไหนส่วนตัวปล่อยเขาไปเขาขอไปหาเพื่อนก็ให้ไปเขาไปดูหนังก็ไปแล้วค่อยๆปรับตัว ว่าเอออาทิตย์หนึ่งนะไปได้นะแต่ว่าไปทักอาทิตย์ละครั้งหนึ่งได้ไหมตกลงกัน ข้อสุดท้าย ให้รู้จักหวานแหววบ้างบอกรักกันบ้างห่วงบ้าง ซื้อขนมมาฝากบ้างทำบ่อยๆทำเป็นประจำเดี๋ยวนี้ง่ายด้วย ไลน์ก็มี Facebook ก็มีเขียนไปดิ I love you เธอทำอาหารให้ผมกินนะคนที่บ้านนะ พอกินเสร็จผมถ่ายรูปเลยนะ แล้วบอกว่าหมดเลยอร่อยมากพูดบ้าง ใช้ภาษาท่าทางบ้างนะก็เลยสรุปอย่างนี้ฮะเหตุน่าเบื่อแล้วทำให้บ้านแตกแยกเนี่ยเกิดจากเรื่องความไม่เข้าใจเล็กๆน้อยๆตั้งแต่ทำตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ จับผิดตลอดเวลา ไม่มีให้เขามีโลกส่วนตัวหงุดหงิดง่ายนะวีนใส่กัน ติดตามไปทุกที่สิ่งที่เขาอยากไปก็ไม่ให้ไปแล้วก็ใส่ใจกันบ้างบอกรักกันบ้างมีอะไรหวานแหววกันบ้างอย่างนี้ห้าข้อเนี่ยถ้าเราทำได้ ในสิ่งที่ควรทำหรือไม่ทำในสิ่งที่ไม่ทำ ชีวิต คู่จะยั่งยืนขอให้ทุกท่านโชคดี ปลอดโรคปลอดภัยมีความสุขในครอบครัวกันทุกท่านสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาบำรุงผิวให้กระจ่างใสหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้าน
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบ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  คิว พี มาโย บีบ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  คิว พี มาโย คิว พี มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
คิว พี
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย บูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้
วันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ เกี่ยวกับ แอปเปิ้ลไซเดอร์ ดีและมีประโยชน์อย่างไร มาร่วมพูดคุยกับคุณหมอพรเทพ นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
โอ้โห เจอคุณหมอทีไรก็มีแต่สิ่งดีๆ
ครับ
มีประโยชน์มาฝากคุณผู้ชม
คราวที่แล้วเนี่ยเราทำแอปเปิลไซเดอร์
ค่ะ
ทีนี้ผู้ชม ฟังไม่ทัน แล้วก็บอกว่ามันเปรี้ยวจะทำให้มันรสชาติกลมกล่อมได้อย่างไร
<laughs> ทานได้ง่ายขึ้น
วันนี้ก็จะได้เอาสูตรใหม่ของ น้ำแอปเปิลไซเดอร์น้ำผลไม้
ค่ะ
เอามาโชว์ให้ดูอีกอย่างหนึ่งแต่ก่อืนจะไปพูดถึงเรื่องเทคนิคการทำเนี่ยผมอยากจะ
อ ม
เล่าถือว่าประโยชน์ของไซเดอร์คืออะไรนะ
ค่ะคุณหมอ
ไซเดอร์ก็คือการเอาผลไม้ อาจจะเป็นกล้วยไซเดอร์ที่เราเรียกกล้วยดองน้ำผึ้งเนี่ยนะ
อืม
เอามาใส่ด้วยกันประมาณสามสิบวันก็จะมีกระบวนการย่อยสลายน้ำตาลที่อยู่ในกล้วยกับน้ำผึ้งเนี่ย ให้กลายเป็น acetic acid ที่เรียกว่าน้ำไซเดอร์นะฮะ
ค่ะ
แล้วในระหว่างที่ทำเนี่ยมันก็จะมีแบคทีเรียดีๆเกิดขึ้นในระหว่างหมักเนี่ย
อืม
นอกจากเป็นยีสต์แล้วก็จะมีแบคทีเรียเยอะแยะเลยที่เป็นตัวทำให้ลำไส้เราแข็งแรง
ค่ะ
คุณมี่คงจำได้ไหมหมอเคยบอกว่าในลำไส้เรามีเนี่ย มีแบคทีเรียอยู่ กี่ล้านล้านตัว
โอ้เยอะ วันตอนนั้นคุณหมอใช้คำว่ากี่อะไร
สิบล้านล้านตัว
สิบล้าน คือมันเป็น เป็นสิ่งที่ที่เราไม่คิดว่าจะมี
คือเป็นศูนย์สิบสามตัวศูนย์สิบสามตัว
ค่ะ
สิบล้านล้านตัวนี่คือศูนย์สิบสามตัวนะ
โอ้โห
แล้วมีเลขหนึ่งอยู่
เลขหนึ่งข้างหน้าแล้วก็ศูนย์สิบสามตัว
อ่าแล้วก็ เราอยู่ในลำไส้เราหมดเลยแล้วในนี้ก็จะมีแบคทีเรียดีๆอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือห้าแสนล้านตัว
ค่ะ
อ่า แล้วแบคทีเรียเร็วๆอีกหนึ่งล้านล้านตัวก็ สิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเลี้ยง โปรไบโอติกที่ดีๆไว้ในลำไส้เรา มันก็จะ ช่วยทำให้เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรง
ไปช่วยตรงนั้น
มันมันเป็นคือคือเวลามัน เวลาเลี้ยงมันไว้นะ เราก็ต้องต้องเอาอาหารเช่นกล้วยน้ำว้าผักผลไม้เนี่ยไปเลี้ยงมัน
คือป้อนอาหารให้เขา
อ่ามันก็ได้แบ่งตัวเร็วๆ
ค่ะ
แล้วมันก็ จะถ่าย ของดีออกมาจากแบคทีเรียเรียกว่าโพสไบโอติก
อ
และโพืสไบโอติกคือไขมันที่จะไปเลี้ยงเม็ดเลือดขาวเราให้แข็งแรง
ม โอ้ อย่างนี้นี่เอง
เออทีนี้ สมัยพุทธกาลเนี่ย ฮิปโปเครติสแพทย์บิดาการแพทย์โลก เกือบ สามพัน ปีแล้วนะเขาบอกว่าโรคทุกโรคที่เกิดขึ้นในมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
จุดตั้งต้นอยู่ในลำไส้ของคนนี่แหละ
อ๋อ เริ่มจากลำไส้
เออมันมีอะไรเกิดขึ้นก็จากในลำไส้เรานี่แหละเพราะในลำไส้เรานี่ ถ่ายมาเหม็นเน่าเลยบางคนก็จะตายใกล้ตายแล้ว
เออ เขาเรียกว่าของเสีย ขับของเสียออกมา
ก็ก็มันมีแบคทีเรียอยู่ในนี้ในลำไส้เรา
อืม ค่ะ
ฉะนั้นก็ถ้าเราเลี้ยงมันดีแบคทีเรียดีๆของก็จะไม่เน่าอุจจาระก็จะไม่เหม็นเพราะฉะนั้นวันนี้เลยเอา
ค่ะ
แอปเปิลไซเดอร์ เนี่ยมา
มาแนะนำคุณผู้ชมนะ
แนะนำเพื่อให้เรากินโปรไบโอติกดีๆเข้าไป
ค่ะ
แต่มีโปรไบโอติกอีกหลายอย่างที่ดีแล้วก็มีจำนวนแบคทีเรียเยอะๆด้วยก็คือพวก soy พวก
ซอยเกิดใช่ไหมคะอาซอยเกิดโยเกิร์ต
ซอยเกิด โยเกิร์ต น้ำ พวกนมเปรี้ยว <coughs> เป็นต้นนะ
อา ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็กินได้แล้วก็จะดีแต่ว่าถ้าไม่มีแล้วก็ไม่สะดวก
อืม
น้ำแอปเปิลไซเดอร์ช่วยได้
แล้ววันนี้ที่คุณหมออยู่ด้านหน้าของเรานี่ยังไงคะคุณหมอ
เราเตรียมการที่จะมาทำสองสูตร
อะไรบ้าง
สูตรแรกคือ ไซเดอร์
อา
น้ำผึ้ง แล้วก็โซดา อันนี้เป็นสูตรพื้นฐานเลยน้ำผึ้งก็เป็น
นี่
ตัวที่สำคัญคือเป็นพรีไบโอติกมาเลี้ยงโปรไบโอติกในนี้
อา
และทำให้รสชาติดีขึ้นเพราะนี่เปรี้ยวมาก แล้วก็โซดาก็ทำให้รสชาติซ่า
ซูซ่า <chuckles>
สุดๆนะผมก็ชอบมากโซดากับ
<chuckles>
อะไรก็ตามเนี่ยซ่าเลยแต่ว่าเนี่ยกินบ่อยนักนะวันนึงแก้วเดียวพอ
ผสมเข้าไป ค่ะ โอเค
ทีนี้วิธีการสูตรผสมก็ขอ
เริ่มจากส่วนหนึ่งก่อน
ไซเดอร์สักสองช้อนชา แล้วเราก็จะเติมน้ำผึ้งนี้ลงไปประมาณสักสองช้อนชา
ค่ะ ค่ะน้ำโซดามา
เอาน้ำโซดาใส่ไปเลย
นะคะคุณผู้ชม
ครับโดยประมาณจะชอบแบบไหนชอบหวานเค็มมัน
อ๋อ
<laughs> เปรี้ยวมากก็ ใส่ไซเดอร์มากๆหน่อยคนให้เข้ากันเลยครับ ตกแต่งด้วย
ค่ะ มี prop มา
รอบนะตกแต่งนิดนึงนะครับนะ
<laughs> ค่ะ คุณหมอเชิญเลยค่ะ
เอ่อก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟพร้อมกับอีกสูตรหนึ่งพร้อมๆไปเลยแล้วก็แต่งไว้ก่อนแล้วกันฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นใบสะระแหน่ใช่
สะระแหน่หรือเปล่าคะ สะระแหน่
สะระแหน่ทีนี้เรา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 
คุณหมอมีประโยชน์ยังไงคะ
เอ่อมันทำให้การทำงานของลำไส้ดีขับเสมหะนะฮะอ่าเราก็เติมไปนิดหนึ่งให้ดูสวยๆนะครับ
อืม นี่
ทีนี้อีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูที่สองเนี่ยเราก็จะใช้น้ำหวาน ความหวานจากแอปเปิลเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะเป็นแอปเปิลหรือผลไม้รวมก็ได้นะแต่ว่าผมเนี่ยจะชอบเวลา เดินทางไป บนเครื่องบินเขาก็เสิร์ฟแต่แชมเปญไวน์เนี่ยผมไม่กินไง
คุณหมอกินอะไร
กินน้ำแอปเปิลผสมโซดา
อ๋อชอบใช่ไหมคะ
แล้วมันก็คล้ายๆกับแชมเปญแหละ
อ๋อ ก็จะมีความซ่าๆ
ทีนี้เอ่อชาท่าอยู่นะก็ว่าวันนี้เราจะเติมให้มีค่ามากขึ้นคือเติมด้วย
แอปเปิ้ลไซเดอร์
แอปเปิลไซเดอร์นะเอาแอปเปิลไซเดอร์ตั้งหนึ่งช้อนชาครับ
กิ
เติมน้ำผลไม้แอปเปิลเนี่ยน้ำแอปเปิลลงไปเลยให้สักครึ่งหนึ่งเลยครับ น้ำแอปเปิลหนึ่งส่วนนะฮะแล้วก็โซดาหนึ่งส่วนเท่าๆกัน
พอหรือยังคะ
แล้วในอันนี้ขายได้นะดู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 ดีมีราคานะเนี่ย
ค่ะ ใส่หลอดได้เลยค่ะ
อ่าเราไปเลยนะ
นี
นี่เป็น่สองสองสองสูตรที่ มี คล้ายๆมีตระกูลน่ะ
<laughs> มีรสนิยมนะคะ
รสนิยมตระกูลลุนช่องไฮโซ
ดูไฮโซ ไฮโซนะคะ
นอกจากจะเอาแอปเปิลแล้วเรายังสามารถที่จะเปลี่ยนน้ำแอปเปิลเป็นน้ำผลไม้อื่นๆก็ได้
น้ำผลไม้รวมได้
เพื่อให้ได้ความหวานของน้ำผลไม้เป็นธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ แล้วแต่ความชอบ
โดยสรุปนะฮะ แอปเปิลไซเดอร์เป็นโปรไบโอติกชนิดหนึ่งที่มี ประโยชน์มากในต่างประเทศเขาใช้เยอะเพราะว่าเขาแอปเปิลเขาเยอะเขาเลยหมักแอปเปิลเป็นไซเดอร์แต่บ้านเราน้ำกล้วยไซเดอร์ก็ได้นะฮะ
ค่ะ อืม
กล้วยกล้วยน้ำว้าไซเดอร์ก็ได้แล้วก็มีทั้งโปรไบโอติก แล้วเราก็สามารถเอาพวกนี้เป็นพรีไบโอติกแทนนะฮะหรืออันนี้เป็นพรีไบโอติก
ค่ะ
เราใส่โซดาเราก็จะได้เมนูเพื่อสุขภาพสุดยอดอร่อย มีประโยชน์ต่อสุขภาพครับ
ค่ะ อร่อยชื่นใจดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ วันนี้ก็ได้เคล็ดลับจากคุณหมอพรเทพ คุณผู้ชมจดทันไหมคะ ไปทำกันที่บ้าน ให้คนที่เรารักและที่สำคัญนะคะ เพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็สุขภาพดีไปด้วย วันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ทำไมต้องหันมาลองรีวองซอยเกิดรีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง รีวองซอยเกิดมีไฟเบอร์สูงถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัมรีวองซอยเกิดให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโนหันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
รีวองที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ
กันแดดมิสทีน Aqua Base Pro ปกป้องผิวจากแสงแดดบางเบาหน้าไม่มันเป็นมิตรต่อปะการัง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะโรคที่มาในช่วงฤดูฝน
อืม
วันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอพอใจนะคะหรือว่าแพทย์หญิงกิรณายังดำรงแพทย์ประจำมิตรไมตรีการแพทย์สาขาคลินิกพระรามห้าตอนนี้คุณหมอพอใจอยู่กับมี่แล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
คุณหมอคะวันนี้เราต้องมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เข้าสู่ฤดูฝนที่ไรมันมีโรคต่างๆเกิดขึ้นมากๆเลยโรคไหนบ้างที่เราต้องเฝ้าระวังคุณหมอพอใจเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ อืม อืม ได้ค่ะแน่นอนเลยว่าต้องเป็นเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่อะค่ะเนาะซึ่งระบาดมากในช่วงฤดูฝนแต่จริงๆแล้วมันระบาดในช่วงตลอดปีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงที่จะพบมากก็คืออ่าฤดูฝนฤดูหนาวถ้าช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงเดือนมิถุนาจนถึงกันยาตุลาเลยถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวก็จะเป็นช่วงมกราถึงมีนาคมอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะก็คือเกี่ยวกับสภาพอากาศ
ใช่ค่ะ
พออากาศเปลี่ยนมีความชื้นหรืออากาศหนาวโรคนี้มันเหมือนจะระบาดมากขึ้นนั่นเองอ๋อ
ชุกขึ้นมาเลยค่ะเพราะคนไข้แบบเดินเข้ามาคลินิกเรื่องนี้เยอะมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในกลุ่มอายุช่วงไหนบ้างคะคุณหมอที่เป็นโรคนี้
จริงๆส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเด็กค่ะวัยประถมอนุบาลถึงประถม
อืม อา
ค่ะแล้วก็จริงๆก็คือจริงๆมันมาด้วยกันทั้งไข้ไข้หวัดทั่วไปรวมถึงโควิดด้วยซ้ำค่ะที่มาด้วยกัน
อืมยังเจออยู่นะโควิดยังไม่หายไปไหน
ใช่ค่ะ ยังไม่หายไปไหนกลับมาเป็นระลอกระลอกค่ะ
ค่ะ งั้นก็เรียกว่าเป็นโรคในระบบทางเดินหายใจนะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ อืม
โรคอื่นๆมีเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่อโรคอื่นๆมีเพิ่มเติมไหมก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือมันมากับฤดูฝนทางทางเดินหายใจระบาดทางเดินหายใจจะเป็นหลักค่ะอ่าโควิดเนี่ยก็มาด้วยกันไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดทั่วไปอะค่ะแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
อ่าในเรื่องของพวกทางเดินอาหารก็มีนะคะแต่วัน
อ๋ออย่างเช่นอะไรบ้างคะคุณหมอก็คือเวลาเราทานอะไรเข้าไป
ใช่ค่ะทานอะไรเข้าไปมันจะติดต่อกันง่ายอยู่แล้วทางแบบทางเอากินสัมผัสไอจามแล้วก็เข้าปากมีทั้งทางเดินหายใจไข้หวัดแล้วก็พวกโรคกระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบมาคู่กันได้ค่ะ
อืม อื มยิ่งช่วงนี้ก็คือเปิดเทอมแล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่าน้องๆไปโรงเรียนกลับมาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมือก่ายหน้าผากเลยไม่เป็นไข้หวัดก็เป็นโรคเกี่ยวกับระบบ
ใช่ โอ้ ใช่ ค่ะถูกต้องเลยว่ามาแบบพอช่วงเปิดเทอมปุ๊บแบบอุบัติการณ์ความชุกมาเยอะขึ้นเลยชัดเจนมาก
ลำไส้ <chuckles> ค่ะ คลินิกคุณหมอเองนี่ก็มีคนไข้ไปหาเยอะ
เยอะอยู่ค่ะ
ส่วนใหญ่นี่คนที่เครียดนี่คือคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่จะก่อนค่อนข้าง
<chuckles>
concern กังวลเยอะค่ะ
อื ม ค่ะ แล้วสิ่งไหนที่คุณผู้ชมที่ฟังรายการนี้อยู่ต้องรับมือหรือว่าเป็นข้อที่เอาป้องกันดีกว่าคุณหมอ ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรไม่ให้เป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดโควิดหรือแม้กระทั่งโรคทางระบบทางเดินอาหาร
อืม อ่า เพื่อไกลโรคเนาะช่วงระบาดนี้นะคะก็จริงๆแล้วหมอต้องพูดถึงเรื่องของอ่าการระบาดยังไงก่อนเนาะ
ค่ะ อืม ได้ ได้ค่ะคุณหมอ
เนื่องจากเป็นโรคทางเดินหายใจมันก็จะเป็นการสัมผัสละอองไอจากระบบทางเดินหายใจก็คือไอ
อืม
จามหรือว่าสารคัดหลั่งมันไปติดตามแบบอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราไปสัมผัสอืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆอ่ะจะติดง่ายกว่าเราดังนั้นสิ่งที่หมออยากจะเน้นย้ำก็คือเรื่องการป้องกันค่ะเพราะว่าในช่วงที่โควิดที่เราโควิดเราซาลงเรา
ค่ะ อืม
เราค่อนข้างจะละเลยในเรื่องของการใส่แมสผูกแมสล้างมือเพราะนั้นจริงๆมันเป็นพื้นฐานป้องกันนะคะว่าเราควรจะล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะไปทานอาหารหรือว่าหยิบจับสัมผัสรวมถึงถ้าสองก็คือถ้ามีเรื่องอาการทางเดินหายใจควรจะต้องผูกแมส
อา อื
สวมหน้ากากอนามัยร่วมด้วยในช่วงนี้
ม ค่ะ นี่ก็คือเป็นการป้องกันนั่นเองค่ะคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือโรคทาง ทางเดินหายใจ และเรื่องของโรคเกี่ยวกับระบบกระเพาะอาหารหรือว่าทางลำทรงลำไส้ล่ะคุณหมอ
เป็นเป็นมาตรฐานเลยค่ะเหมือนหลักการเมื่อกี้เลยก็คือเราสามารถป้องกันโรคพวกนี้ได้จากวิธีการล้างมือนะคะล้างมือบ่อยๆใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ เพราะว่ามันต้องเข้าปากเหมือนกัน
คือเราอย่างที่บอกค่ะว่าว่าโควิดมันซาไปแล้วเราจะ
<chuckles> อืม
ไม่ละเลยเรื่องพวกนี้ไป
ค่ะ
เวลามีตัวอย่างคนไข้เวลาเข้ามาเรื่องไข้หวัดบางทีจะไม่ค่อยได้ใส่สวมแมสซึ่งแบบ
อืม
ถ้ามีอาการพวกนี้ให้ใส่เลยนะคะก็คือปิดปิดแมสสองก็คือเลี่ยงเลี่ยงผู้คนที่มีอาการพวกนี้หรือเป็นไข้หวัดค่ะแล้วก็หยุดถ้ามีอาการแล้วก็หยุดทำงานพักผ่อนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่คุณหมอพอใจเล่ามาคุณผู้ชมก็คือเกิดจากการซักประวัติคนไข้นั่นเอง พอคนไข้มีอาการไปก็ไปถามนะคะว่า
ใช่ค่ะ
อา ก่อนหน้านี้ทำยังไงเคยล้างมือไหม
อืม
ใส่หน้ากากอนามัยหรือเปล่า
อ่า ค่ะ
หรือว่าไปสัมผัสกับคนที่ใกล้ชิดที่ป่วยหรือเปล่ามันก็คือเหมือนเป็นการซักประวัติซักโรคนั่นเองนะคะก็จะได้เป็นข้อมูลมาว่านี่แหละก็คือสิ่งที่ถ้าเรารู้ว่ากลัวที่จะเป็นเราก็ต้องป้องกันเสีย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะคุณหมอ แล้วคุณหมออยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของนอกจากการป้องกันแล้วการดูแลตัวเอง
อืม อ่าก็คืออย่างในในเมื่อเรารู้วิธีป้องกันใช่ไหมคะเราก็ต้องอ่ารู้ว่าทำไมถึงต้องป้องกันล่ะเพราะว่าการเป็นโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมันอาจจะเกิดรุนแรงได้ในคนที่กลุ่มเสี่ยงค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กลุ่มเสี่ยงคือใครบ้างก็คือผู้สูงอายุอายุมากกว่าหกสิบห้าปีมีโรคประจำตัวเป็นแบบโรคเรื้อรังเช่นโรคปอดหอบหืดโรคหัวใจโรคเบาหวานไตเสื่อมเนี่ยค่ะหรือแม้กระทั่งผู้ป่วยติดเตียงก็ตามหรือคนในบ้านเราที่ติดเตียง
อืม ค่ะ
คนแก่อัลไซเมอร์ก็ได้นะคะ
อืมค่ะ
ก็อีกอันหนึ่งก็คือเด็กอายุน้อยกว่า หก เดือนถึง สอง ปี แล้วก็หญิงตั้งครรภ์ด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันที่ดีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่แต่ละปีเราก็รณรงค์กันอยู่แล้วให้ไปฉีดนะคะในกลุ่ม
ใช่ค่ะพี่มีฉีดหรือยังคะ
นะคะ ฉีดแล้วค่ะ เพราะว่าคลอด <laughs> เพิ่งคลอดอะค่ะคุณหมอ
อ๋อโอเคค่ะ
เป็นคุณแม่ค่ะ เป็นคุณแม่ตอนนี้เป็นคุณแม่อยู่ก็พอได้ได้ยินข้อมูลจากคุณหมอที่เล่ามาก็คือตรงเลย
ค่ะ
เพราะว่าช่วงที่ฝากครรภ์ตั้งครรภ์
อืม
คุณหมอก็ย้ำเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นหญิงตั้งครรภ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องของไข้หวัดใหญ่โควิด เพราะว่าถ้าถ้าสมมุติเราติดมาแล้ว เราถือว่าเป็นเป็นคนที่อ่าร่างกายเนี่ยในอยู่ในช่วงที่ต้องดูแลให้มากที่สุดนะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ ค่ะ
นี่คือผ่านประสบการณ์มาแล้ว แต่ยังไม่เคยเป็นไข้หวัดใหญ่เลยค่ะคุณหมอยังไม่เคยเป็นเลย
<chuckles> อ๋อเยี่ยมมากเลยค่ะ
<laughs> ดีนะ
ค่ะ ดี ค่ะก็เพราะนั้นก็คือในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็ควรที่จะต้องมี
ค่ะ อืม
เราต้อง อ่า คิดนึกถึงระมัดระวังป้องกันไว้ก็คือฉีดวัคซีนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวัคซีนจะ จะต้องมีการอัปเดตในการฉีดทุกๆปี เนื่องจากไข้หวัดใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัส ซึ่งไวรัสเนี่ยมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนแบบว่าทำให้เกิดดื้อได้ง่ายอะค่ะ
อื
อ่า
ม
อ่า โดยที่ทุกๆปีจะมีการอัปเดตสายพันธุ์ที่เราควรจะป้องกันไว้
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันจะระบาดช่วงฤดูฝน อ๋อ เราก็ควรจะเตรียมตัวแล้วว่าแบบ
อืม
ช่วง อ่า มีนาเมษาอาจจะเริ่มมาฉีดได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คือในกลุ่มเสี่ยงอย่างที่คุณหมอเล่าไปนะคะ
อืม ถูกต้องค่ะสำคัญมาก เพราะเราไม่คุ้มกันที่ถ้าเขาเสี่ยงแล้วเขาเป็นมันจะเกิดอาการรุนแรงของไข้หวัดใหญ่
อืม
ก็คือทำให้ลงปอด ทำให้มีความเสี่ยงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แล้วก็ทรุดโทรมนอนโรงพยาบาลนานขึ้น
ค่ะ
หมอว่ามันไม่คุ้มกัน
ค่ะยิ่งใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วยิ่ง
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ทำให้อาการเหล่านั้นหนักมากขึ้นเพราะว่าก็คือแต่ละปีก็คือยังมีตัวเลขผู้เสียชีวิตด้วยนะคะคุณหมอช่วงท้ายนี้ฝากทิ้งท้ายเรื่องของโรคที่มากับช่วงฤดูฝนค่ะคุณหมอเชิญเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ อ่า อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะ ก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ก็เป็นโรคที่ชุกในช่วงฤดูฝนนี้เลย ในเมื่อเรารู้ความรุนแรงการป้องกันแล้ว เราก็จะได้ปฏิบัติ อ่า ทำให้เกิดการป้องกันต่อตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างคนที่เรารักในครอบครัวด้วยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ได้มาให้ความรู้ เพราะคุณผู้ชมเองคือเชื่อได้ว่าหลายคนนะคะ ก็ละเลยเรื่องนี้เพราะโควิดซาไปแล้วไง
ค่ะ
เรื่องของหน้ากากเรื่องของการล้างมือก็น้อยลง วันนี้ถือว่าเรามาย้ำเตือนแล้วก็มาช่วยกันในการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูฝน
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย บูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์